อ่าครับตอนนี้มาตีรังในตอนปาล์มนะครับ นะครับรังในตอนปาล์มนะครับ อ่าอย่าอย่าลืมนะครับเข้ามากด กดติดตามให้ด้วยนะครับผม
ไม่ราน้ำ
ระวังนะพี่เดชไปเนี่ย
ไม่มีราน้ำใช่ไหม
เดชละหนามแล้วครับ นั่นครับพี่เดชขึ้นแขนถึงแล้วนะครับอยู่ในตอนปามนะครับรังนี่ นั่นนะครับ รังผึ้งนะครับ ในตอนปามนะ อันนี้บางเสียบแล้วพี่เดช นะครับ อ่าครับตอนนี้นั่นรังนะครับตอนนี้มันเริ่มบางแล้วนะครับนั่น บางเสียบนะครับรัง พอแม่เขาเริ่มตื่นตัวนะครับ ผมไปยึดฐานโน้นดีกว่าครับผมหามุมท้ายวิครับ นะครับในพีเดสระ ระหนามโอ้ไม่มีมุมท้ายเลยนะครับ ต้องยกมุมหนึ่งมุมเดียวนะครับ เดี๋ยวเขาไปหาเจ ท้ายได้มุมเดียวไฟติดนะ นะครับไม่มุมเดียวนะครับท้ายได้มุมเดียว ขอไฟนะครับโอ้เบบนิดนึงนะครับนะครับปาล์มพีเดสยกแข่รังแล้วนะครับ อ่านะครับรังเยอะนั่นนะครับ นั่นนะครับรังผึ่งนะครับ อันนี้พลานพลานพีเดสเยอะนั่นนะครับจะย้อนแสงนิดนึงนะครับพอเที่ยงพอดี แม่เดี๋ยวออกแล้วนะครับ โอ้ว่าหลวกแก้แก้โอ้
ทุกคน
พอดีนะครับลูก ยังไม่แก้นะครับรังนี่อยู่ในตอนทางป่า
ถึงไหมเด็ด อาเด็ด ถึงไหม
นี่ทางป่ามครับ นะครับ
ทำไมถึงสับสับปลายให้ไอ้นั่นไม่ได้หรอ
ไอ้ไข่มันเอ็นลงก็ได้
สับให้มันเอ็นลง
โอ้นะครับ นั่นนะครับรังอยู่ในทางป่ามนั่นนะพลานพลานอยู่นั่นนะครับ
อืม
รังนะครับ
โลกของงามนี่โอ้
โหลกพอสวยแล้วนะว่าโหลกแก้นะครับรังนี่
โอ้หัวน้ำขยะได้
นะครับ
ถึงไม่ได้เอาถึงไหม
อ่านะครับ และพลานละตีนะครับ พลานผิดเดชนะครับอันนี้ไม่ใช่พลานดำนะครับ
ถึงถึงถึง
พอ ครับพลานผิดเดชกันเอาโหลกอยู่นะครับ โหลกสวยเลยครับรังนี่แต่ในคีย์บอลล็อกไม่ยิดนะครับรัง นะครับนี่ในต้นปาล์มนะครับปาล์มก็พอสูงใช้ได้แล้วใช้ไม้ผาดขึ้นไปนะครับ นะครับ อ่านะครับ
ไม่นั้นไม่นักคูดลงมาเลยก็ได้ทำไม่นั้นเด็ด
มีคีย์บอลล็อกด้านหลังนิดนึงครับ นะครับพลานผิดได้ตัดคีย์บอลล็อกไว้ยังไงนะครับ นะครับคีย์บอลล็อกเพนนะครับทางหลังนะ
หมดแล้วเด็ดหมดแล้ว
นั่นครับการปีเดสขึ้น ขวาก็พอใช้ได้เยอะนะครับนั่น
ผมมองปัดแม่บนไอ้นั่นเมื่อกี้ก็ได้แม่หมาก
นะครับการปีเดสกำลังเอาอยู่นะครับ อันนี้ทางป่ามนะครับอันนี้ นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ อันโหลกมันโยเททางเด็ดปีเดสเย็บนิดนึงนะครับ
ปักซองได้ไหมเด็ด
โหลกมันพอสวยแล้วครับปีเดสเจ้านั่นนะครับ นะครับ ย้อนแสงฮิตๆนะครับ นะครับ อ่าตอนนี้ย้อนแล้วนะครับ พี่เดชย้อนร้อนลงมากับพี่สารพี่โยไปรับนะครับ นะครับ
ปล่อยปล่อยปล่อย
พี่โยไปรับมาแล้วครับนั่นโหลก
ปล่อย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 
พอโหลกพอทอดโหลกนะครับพอสวย
คนผาคนผาออกไปนะ
ไปด้านหน้าเลย
เชือกเชือกไม่เชือกนิด
พี่โยพาไปเลย
มาเราจะช่วยถือเชือกถือตาย
อ๋อวันนี้ก็ได้ อ่ะใครสวยก็เลย ได้ยื้ออยู่ไปเลยไปเลย
ช่วยถือได้ไหมก็เดี๋ยว
ได้ได้
จงมาไปที่จงเดี๋ยวช่วยซื้อใหม่ให้เด็กลง
นายคนเดียวยะพี่โยดันด้วยยะคนเดียว
ช่วยช่วยบางคน
อ่า นะครับโหลกมันนะครับอือหือ อ่ะถือกระมังไว้มังอัน ติด นะครับ อ่านะครับโหลกเก้พอดีนะแค่นี้กันนะครับคลิปนี้